1.10.6.2 ส่วนขยายความรู้คาถายอดพระกัณฑ์ไตรปิฎก บทสวดที่ 12 สิ่งที่เป็นหัวใจของยอดกัณฑ์พระไตรปิฎก ตอนพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น 25 พระกกุสันธพุทธเจ้า ผู้นำสัตว์ออกจากที่กันดาร 26 พระโกนาคมนะพุทธเจ้า ผู้หักเสียซึ่งข้าศึกคือกิเลส 27 พระกัสสปะพุทธเจ้า ผู้สมบูรณ์ด้วยสิริ 28 พระโคตมะพุทธเจ้า ท่านผู้เป็นใหญ่โดยเป็นเจ้าของธรรม ธรรมสามี ซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน 29 พระศรีอริยเมตไตร ผู้มีพระมหากรุณาแก่สรรพสัตว์ เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตที่จะถึง คำสวดที่ว่า ปัญจะ พุทธา นะมามิหัง พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ เชื่อกันว่าเสด็จมาบังเกิดร่วมในภัทรกัปเดียวกัน คือกัปปัจจุบัน ได้แก่ พระกกุสันธพุทธเจ้า พระโกนาคมนะพุทธเจ้า พระกัสสปะพุทธเจ้า พระโคตมะพุทธเจ้า พระศรีอริยเมตไตรพุทธเจ้า นะโม เม สัพพะพุทธานัง อุปปันนานัง มเหสินัง ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่พระพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้แสวงหาคุณอันใหญ่ซึ่งได้อุบัติแล้ว สวัสดีค่ะ